สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีสาระดีๆจากบอนสีที่กำลังฮิตเช่นกันค่ะ บอนสีสุดฮิตราคากำลังมาแรง ก็คือบอนสีฮกหลงนั่นเองค่ะ บอนสีฮกหลงเป็นบอนสีที่คนไทยสั่งคนไทยที่อเมริกาซื้อส่งมาให้นะคะ หลังจากที่นางสาวอภัสราหงสกุลได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาล ราวปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็มีภาพคุณอภัสรานะคะ ยืนอยู่ตรงท่ามกลาง บอนสีฮกหลงค่ะ ที่เป็นสีสวยนะคะ ยาวเรียงกันเลยค่ะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดมายังประเทศไทย ตอนนั้นมีบอนสีที่คุณอภัสรายืนอยู่นะคะ เห็นบอนสีฮกหลงนี่สวยงามสีชัดมากๆเลยค่ะ คนไทยในประเทศไทยนะคะ จึงโทรสั่งให้คนไทยที่อเมริกาให้ซื้อส่งมาให้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ชื่อของบอนสีฮกหลงยังมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่าอลิซาเบธ หลุยส์ค่ะ คนไทยมาตั้งชื่อใหม่นะคะ ในตับจีนก็คือในตับของสามก๊กนะคะ เป็นตัวละครเอกที่เก่งฉลาดคือฮกหลงนั่นเอง <laughs> แล้วก็เป็นตัวละครตัวเดียวกันนะคะ ของเอ่อก็คือขงเบ้งหรือว่าจูกัดเหลียงนะคะ นั่นเองค่ะ ราคาตอนนั้นนะคะ คนไทยขายถือว่าราคาสมัยนั้นแพงมากๆนะคะ ต้นละ หนึ่งร้อย บาท เทียบเท่ากับทองคำนะคะ หนึ่งบาทก็คือ สี่ร้อย บาทค่ะ เทียบกับตอนนี้ราคาคงจะอยู่ที่ราวๆถึง หกถึงเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ และตั้งแต่นั้นมานะคะ บอนสีฮกหลงจึงอยู่คู่ไทย และนักสะสมบอนสีก็ยังนิยมกันมากๆนะคะ จนมาถึงปัจจุบันค่ะ นี่คือคำบอกเล่าของหม่อมหลวงประจวบนะคะ นพวงศ์ อดีตนายกสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยค่ะ ก็คือบอนสีฮกหลงนี่เป็นบอนสีที่ปลูกง่ายมากๆนะคะ การปลูกนี่ก็คืออาจจะปลูกใต้ร่มไม้นะคะ หรือแค่แสงแดดรำไรนะคะ เอ่อ แล้วก็ดินก็เป็นร่วนปนทรายนะคะ แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็บอนสีฮกหลงเนี่ยจะกัดสีได้เองนะคะ ตามธรรมชาติค่ะ เมื่อต้นได้ระดับเนี่ยก็จะเกิดสีที่สวยงามอย่างที่เห็นนะคะ เรามารู้จากประวัติคร่าวๆของนางงามจักรวาลคนนี้ คนแรกของคนไทยนะคะ ก็คือคุณอภัสราหงสกุลนั่นเองค่ะ ที่ เป็นคนที่ยืนถ่ายรูปคู่กับบอนสีฮกหลงนะคะทำให้ มีคน ชอบแล้วก็สั่งบอนสีฮกหลงเข้ามาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็มีบอนสีฮกหลงอยู่คู่ประเทศไทยมาช้านานนะคะประวัติคร่าวๆของนางงามจักรวาลนะคะ คุณอภัสราหงสกุลประกวดที่ประเทศไทยนะคะปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ตอนนั้นคุณอภัสราหงสกุลก็เรียนอยู่ประเทศมาเลเซียนะคะก็มีผู้ใหญ่ได้มาทาบทามให้ คุณอภัสราหงสกุลไปประกวดค่ะ แล้วเธอก็เป็นตัวเต็งในการประกวดนะคะตอนนั้นแล้วก็ได้รับตำแหน่งในที่สุดค่ะ ในปีต่อมานะคะปี สองพันห้าร้อยแปด นะคะ ที่ประเทศอเมริกานะคะที่เมือง ไมอามี่นะคะรัฐฟลอริดาค่ะ คุณอภัสราหงสกุลนะคะเป็นตัวแทนของสาวงามจากประเทศไทยอายุเพียง สิบแปด ปีนะคะตอนนั้นสามารถคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลปีสอง เดี๋ยวปีปีหนึ่งเก้าหกห้านะคะ เป็นนางงามจักรวาลคนที่สิบสี่ของโลกแล้วก็เป็นนางงามจักรวาลคนที่หนึ่งของคนไทยนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะคุณอภัสราหงสกุลนี่ อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะคะก็คือแต่ว่ายังสวยอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะสวยมากค่ะตอนนั้นเธอได้รับตำแหน่งนั้นคือตอนอายุสิบแปดนะคะตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะมีลูกชายสองคนนะคะโดยคุณอภัสราหงสกุลเนี่ยคืออ่ามีลูกชายสองคนนะคะก็คือหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรแล้วก็นายภัสสรกรนะคะจิราธิวัฒน์ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นครอบครัวน่ารักมากๆนะคะมีลูกมีหลานน่ารักค่ะแล้วคุณอภัสราก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณภาพและข้อมูลดีๆจากอินเทอร์เน็ต ฝากกดติดตามแล้วก็เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ